พวกมึงวันนี้ใครทำบุญบุญกุศลที่กูได้รับจากพวกมึงกูอนุโมทนาบุญด้วยนะกูจะให้สิ่งที่มึงต้องการห้าข้อให้พวกมึงหนึ่งพ้นทุกข์สองให้มึงหมดหนี้สามให้มึงพ้นจากโรคภัยสี่ให้มึงพ้นจากพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงห้าให้มึงมีกินมีใช้คำทำนายของกูที่กูให้มึงใครจะรับหรือไม่รับก็แล้วแต่พวกมึงนะกูมาให้แล้วสิ่งดีๆกับมนุษย์คนที่มีจิตใจบุญใจกุศลคิดดีทำดีและซื่อสัตย์กับพ่อแม่กูจะมาให้พรทุกครั้งต่อไปทุกวันพระกูคอยดูพวกมึงอยู่ใครคิดทำชั่วอยู่และยังไม่กลับตัวกลับใจกูบอกไว้เลยนะบุญมึงหมดเมื่อไหร่มึงเตรียมตัวได้ไปอยู่ขุมนรกที่มึงต้องการกันแน่ๆมึงคอยดูกูมาให้พรห้าอย่างกับพวกมึงแล้วนะใครรับคำพรของกูก็จงพิมพ์อนุโมทนาสาธุด้วยกูจะได้รู้